อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่ท่านพี่น้องที่อีมานแล้วทั้งหลาย ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับช่วยกันแชร์ด้วยเพราะวันนี้จะเป็นประเด็นที่ เดี๋ยวจะจัดให้ คือผมจะบอกแล้วเนี่ย ผมเคยพูดแล้วนะเรื่องปากนี่ผมไม่เป็นรองนะผมบอกก่อนนะ เรื่องปากนี่ผมไม่เป็นรองนะ ผมย้ำนะเรื่องปากนี่ผมไม่เป็นรองนะ แต่ผมก็จะซอบัตอดทนจนถึงที่สุด อันไหนที่ต้องชี้แจงก็ต้องชี้แจง ในวันนี้หัวข้อเนี่ย อะไรนะไอ้
บิดอะห์เหนือใต้ออกตก
บิดอะห์ 4 ภาคเหนือใต้ออกตกอะไรประมาณเนี้ย แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับวิชาการก็คือวิชาการเราจะไม่หนีจากวิชาการผมจะจำไว้นะพี่น้องครับผมจะพูดอยู่ในวิชาการ และถ้าจะชี้แจงโต้อะไรใครก็จะอยู่ในวิชาการนะครับไม่ใช่วิชามารนะผมบอกก่อน เดี๋ยวผมคงต้องให้ ท่านอาจารย์คริสต์มาสประธานเนี่ยได้พูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับว่าจะมีประเด็นอย่างไรจะไปยังไงเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเพราะผมเนี่ยบอกตรงนะผมเพลียมากๆ แต่ด้วยจิตใจผมสู้นะผมสู้ นะครับก็ขอเชิญท่านอาจารย์คริสต์มาสประธานครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะไร สองอันเลย ฮะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ หัวข้อที่ตั้งเอาไว้ให้ผมแล้วก็อาจารย์อะหมัด ก้อพิทักษ์ได้พูดคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่น่าติดตามเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคำว่าบิดอะห์ มันมีประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่4ภาคด้วยกัน ไอเราก็จะพูดทั้ง4ภาคนี่แหละ คือผมมีตำราที่เป็นของ คนที่เขาทำบิดอะห์นะที่เขาใช้กันเนี่ย เดี๋ยวจะว่าไม่คุยในหัวข้อเลยขอนิดนึงได้ไหม ยังไม่ง่วงใช่ไหม อ้าว ผมน่าจะได้พูดบิดอะห์ของภาคเหนือแล้วกันนะเพราะผมคนเหนือ แต่จริงๆอ่ะมันต้องมี กลางออกใต้มันต้องมีด้วยนะ แต่ว่าอ่ะผมคุยเรื่องเหนือแล้วกัน ไม่รู้พี่น้องเคยเจอหรือเปล่านะ คืออย่างนี้พี่น้องครับคำว่าบิดอะห์คำว่าอุตริกรรมในศาสนาเนี่ย ในยุคนบีมีไหม เอาถามก่อนในยุคนบีมีไหม ในยุคของท่านนบีเนี่ยบิดอะห์มันไม่มีมันเพิ่งมาเกิดหลังจากนบีเสียชีวิตไปแล้วแต่ในชีวิตของนบีนั้นนบีพูดถึงคำว่าบิดอะห์เอาไว้เตือนเอาไว้ให้พวกเราระวังนบีว่าไงอ่ะ อะลัยกุมบิซุนนะตีจำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายนั้นจะต้องยึดซุนนะห์ของฉัน วะซุนนะติลคุลฟาอิรราชิดีนอัลมะฮดียีน อัดดูอะลัยฮาบินนาวาญิสและยึดซุนนะห์ของบรรดาคอลีฟะห์ที่ปราดเปรื่องที่ได้รับทางนำยึดมันเอาไว้เนี่ย กัดมันเอาไว้เหมือนกับกัดด้วยฟันกราม แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดต่อไปอีกว่าอียากุมมุฮดะซาติลอุมูรพวกท่านทั้งหลายพึงระวังเอาไว้นะ พึงระวังอะไรอ่ะมุฮดะซาติลอุมูรเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ๆนบีไม่รู้เรื่องซอฮาบะห์ไม่รู้เรื่องอัลลอฮ์ไม่รู้เรื่องไม่มีใครรู้เรื่องเลยหลังจากคือบัญญัติศาสนาเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนเริ่มตั้งแต่นบีถูกแต่งตั้งใช่ไหมแล้วจบลงตรงที่นบีเสียชีวิตไปแล้วนั่นเขาเรียกว่าช่วงเวลาแห่งการตัชรียะห์การตราบัญญัติศาสนา เพราะฉะนั้นนบีพูดเอาไว้บอกว่าพึงระวังนะหลังจากนบีจากไปแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาในศาสนาฟะอินนะกุลละมุฮดะซะติลบิดอะตุน เพราะทุกๆสิ่งที่มันเป็นสิ่งใหม่ในศาสนานั้น มันคือบิดอะห์มีอย่างคำว่าบิดอะห์ มีแล้วมันคือการอุตริกรรมในศาสนาการต่อเติมในศาสนา วะกุลละบิดอะตินดอลาละตุนและทุกๆบิดอะห์นั้นคือดอลาละคือการหลงผิดบางรายงานบอกว่ากุลละดอลาละตินฟินนาร์และทุกๆการหลงผิดนำไปสู่ไฟนรก มีไหมคำพูดของนบีที่นบีเตือนเอาไว้ ระวังนะว่ามันจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาในศาสนา และสิ่งเหล่านั้นใหม่ๆนั้นนะมันคือบิดอะห์นะ และที่กลับของบิดอะห์นั้นคือไฟนรกคือความหลงผิดนบีพูดเตือนเอาไว้แล้ว เพราะงั้นหลังจากนบีเสียชีวิตไปแล้วอ่ะบิดอะห์ค่อยๆผุดขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดมีการต่อเติมศาสนาทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยจนกระทั่งมาถึงยุคเราเนี่ยแหละ แต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคืออะไร ไอ้บิดอะห์เนี่ยไอ้การอุตริกรรมในศาสนาเนี่ย เอาแค่ในขอบเขตของประเทศไทยเราเนี่ย มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันบิดอะห์ทางเหนือก็มีอย่างหนึ่งที่ภาคกลางไม่มี บิดอะห์ภาคกลางมีภาคเหนือไม่มี บิดอะห์ภาคเหนือมีภาคกลางมีภาคใต้ไม่มี และสูตรในการทำบิดอะห์ก็คนละแบบอีก เพราะอะไรอ่ะเพราะมันไม่ใช่หลักฐานที่มาจากวะฮีไม่ใช่หลักการที่มาจากวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์ที่มาจากรอซูลมันจึงไม่เหมือนกันวันนี้พี่น้องละหมาดวันหนึ่งก็คือหนึ่งกี่เวลา5 เวลาใช่ไหมมีใครละหมาด6ไหม ไม่มี ทุกคนยืนยันว่าการละหมาดวันหนึ่งก็คือหนึ่งนะคือ5 เวลาถือศีลอดในเดือนรอมฎอนไม่29 วันก็30 วันมีใครขัดแย้งจากนี้ไหม ไม่มีใครเถียงในเรื่องนี้เพราะอะไรอ่ะเพราะมันเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตาบัญญัตินบีตาบัญญัติเอาไว้ อ้าวมาดูนิดหนึ่ง เมื่อของใหม่ๆที่มันถูกอุตริกรรมขึ้นมาในศาสนาเนี่ย พี่น้องเคยเจอพิธีกรรมเปิดประตูสวรรค์ไหมเคยได้ยินไหม เปิดประตูสวรรค์เคยได้ยินกันไหม อ้าวเชียงใหม่มีทางเหนือมี พอถึงเช้าวันอีด <coughs> เขาจะไปยืนกันที่ยืนต่อแถวกันเรียงหน้ากระดานเลย ยืนต่อแถวกันนะยืนเรียงหน้ากระดานเลย แล้วทำยังไงรู้ไหม ประตูมัสยิดเนี่ย ประตูมัสยิดเนี่ยมันจะมีประตูนอกกับประตูด้านในใช่ไหม ประตูด้านนอกเนี่ยเขาไม่ได้ปิดเอาไว้ก็จะไปยืนกันด้านหน้าตรงนั้นแหละต่อแถว พอต่อแถวเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะตักบีรวันอีด และอะไรนะตักบีรวันอีด อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรใช่ไหมเขาก็จะตักบีรวันอีด แล้วก็จะมีการอ่านอายะกุรอาน2 ถึง 3 อายะด้วยกันแล้วแต่ที่นะผมบอกก่อนเปิดประตูสวรรค์เนี่ยพิธีกรรมเนี่ยเขาเรียกเปิดประตูสวรรค์ มันมีทางเหนือ พออ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะตักบีรวันอีดแล้วค่อยๆก้าวทีละ9 2 9 3 9ไป และก็หยุด จนกระทั่งแล้วก็อ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงหน้าประตูมัสยิดทีนี้จะให้เด็กๆอ่ะ ให้เด็กๆนะ ไปยืนกันที่หน้ามัสยิดละไปยืนตั้งแถวกันอยู่หน้ามัสยิด หลังจากนั้นจะมีการกล่าวว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยคุ้นไหม ใครไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์มาบ้าง ฮะ คุ้นๆไหมเขาจะอ่านอันนี้และเขาก็จะมีดูอาก่อนจะเปิดประตูมัสยิดคือเปิดประตูสวรรค์นะมัสยิดของเขาคือประตูสวรรค์ เขาอ่านดูอาว่าอะไรอ่ะอัลลอฮุมมัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติกะดูอาเข้ามัสยิดและก็จะอ่านต่อไปว่าวะอับวาบัลฟัดลิก และประตูแห่งความประเสริฐ วะอับวาบะญันนะติก และประตูของสวนสวรรค์อามีน และก็จะเปิดประตูแล้วเข้าไปเพื่อจะละหมาดวันอีด <coughs> มีปะ มีปะ เฮ้ยที่นี่ไม่รู้จักของดีนี่หว่า ฮะภาคกลางไม่รู้จักของดีนะเนี่ยเปิดประตูสวรรค์นะ ฮะ ประตูลงเชือด อันนี้เป็นหนึ่งที่ผมเอามาให้พี่น้องได้ดูเอามาให้พี่น้องได้ดูอ้าวนิดนึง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  คือผมบอกกับพี่น้องอย่างนี้ว่า เรื่องบิดอะห์ที่มันเกิดขึ้นมาทุกวันนี้เนี่ยเพราะมนุษย์ ใช้ความคิดของตัวเองไปบัญญัติศาสนา คิดว่าเอ๊ะทำแบบนี้น่าจะทำอย่างนั้นทำแบบนี้น่าจะทำแบบนั้น พี่น้องอาบน้ำละหมาดอาบน้ำละหมาดไหม อาบน้ำละหมาดเวลาพี่น้องจะเริ่มอาบน้ำละหมาดมีดูอาไหม แล้วเวลาพี่น้องล้างมือมีดูอาไหม บ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกมีดูอาไหม ล้างหน้ามีดูอาไหมยันล้างเท้าเนี่ยมีดูอาหมดเลยมีการสอนกันจริงๆมีการสอนกันจริงๆแต่มันไม่แพร่หลายละเพราะผู้เฒ่าผู้แก่เขาเสียชีวิตกันไปหมดละ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาสอนกันอย่างนี้จริงๆสอนกันอย่างนี้จริงๆ เดี๋ยวนะ ผมจะสรุปแล้วกันนะเพราะมันดึกละ เอานิดนึง ละหมาดตอระเวีย ที่นี่มีเท่าไหร่20ใช่ไหมที่นู่นก็มี20เวลาละหมาดไปแล้ว2 รอกะอะห์อ่านอะไรกัน ที่ผมเนี่ยที่เขาอ่านกันเนี่ยยามุกัลลิบัลกุรูบิวัลอาบซาริวะยาคอลิกิลไลลิวันนะฮาริลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อ่านงี้ป่ะ ที่นี่อ่านแบบนี้ไหม เฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันนะ ถ้าเรื่องศาสนามันต้องเหมือนกันนะ เหมือนป่ะ อ้าว อ่านแบบนี้ครั้งเดียว พอเวลาละหมาดไปแล้วทุกสี่รอกะอัตอ่านกันยังไง ที่ผมเนี่ย ที่นู่นนะทางนู้นนะเขาอ่านซุบฮานะซิลมุลกิวัลมาลากูตอ่านแบบนี้ป่ะ ซุบฮานะซิลอิซซะติวัลอุซอมะติวัลกุดเราะติ วัลกับริยาอิวัลญะบะรูต อ่านแบบนี้ป่ะเฮ้ย ไอ้ที่ผมบอกพี่น้องตรงนี้เนี่ยนะ พี่น้องรู้ไหม ผมไปตรวจสอบดูนะ อัลลอฮุอักบัร ไอ้ดูอาพวกนี้เนี่ยนะมันอยู่ในตำราชีอะห์ บิฮาลุลอันวาดตำราของชีอะห์แล้วบ้านเราก็เอามาแต่เวลาบอกชีอะห์เอาไหมไม่เอาชีอะห์ไอ้พวกนี้ไม่ดีไม่เอา แล้วมีมัสยิดหนึ่งที่เขาทำแบบนี้นะผมจะบอกให้ทางเหนือ แล้วมีคนไปเตือนแล้วด้วยว่าเฮ้ยข้อความเหล่านี้นะมันเป็นข้อความในตำราชีอะห์นะ เปลี่ยนได้ไหมเขาบอกใครก็เปลี่ยนที่นี่ไม่ได้ จริงมีเยอะนะ เอาแค่นี้ละกันนะมันดึกละ ก็ สรุปตรงนี้นิดนึงว่า วันเนี้ย ศาสนาที่มาจากวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ มันไม่มีสิ่งใดที่จะมาสวนทางกันแบบนี้เลย สิ่งที่เป็นซุนนะห์ของนบีมุสลิมทั้งโลกเขาก็ทำเหมือนกัน แม้ว่าจะมีบางอย่างที่มันมีความแตกต่างกันในมุมมองของอิหมัมแต่ละมัซฮับ เพราะเขาได้ตัวบทไม่เท่ากันแต่พื้นฐานเดียวพื้นฐานเดิมคือทำเหมือนกันอ่านเหมือนกันอะไรเหมือนกันเวลาลงรุกัวอ่านกันยังไงซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมมุสลิมทั้งโลกก็อ่านดุอาต้นนี้แหละ ไม่มีใครทำต่างจากนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนพวกเราเอาไว้แล้วด้วยความรักด้วยความห่วงใยของนบี กลัวว่าอุมมะห์ของท่านจะจมอยู่ในความหลงผิดในความหลงทางนบีบอกพึงระวังเอาไว้นะ สิ่งใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นมาในศาสนาเนี่ยมันเรียกว่าบิดอะห์ซึ่งบิดอะห์ณทุกวันนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเมาลิดก็เป็นบิดอะห์ก็ยังทำกันไม่เลิกอะไรต่อมีอะไรเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแต่ปัญหาคือสูตรแต่ละที่มันไม่เหมือนกันมันคือสิ่งที่ทำให้พวกเราคิดได้ไงว่าถ้าเป็นศาสนามันต้องเหมือนกันแต่ถ้าไม่ใช่ศาสนาแต่ละคนก็เอาปัญญาตัวเองไปคิดเฮ้ยที่นี่น่าจะทำแบบนี้ที่นู่นน่าจะทำแบบนี้ อิสลามมันจึง ไม่เหมือนกันในมุมมองที่พวกเราได้เห็นก็ฝากพวกเรานะครับด้วยกับเวลาเท่านี้ก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทั้งหลายเดินทางกลับบ้าน ฟีอามานิลละห์นะครับขอให้อยู่ในการดูแลการปกป้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับวันนี้เนี่ยก็ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนความดีพี่น้องทุกท่านที่ได้มาร่วมงานมาช่วยเหลือกันในการสร้างบ้านของอัลลอฮฺหลังนี้วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์